ไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวไม่สั่งตะเกียบ ไม่เห็นทำเนียบไม่เข้าสภาไม่เห็นคนพันหน้าไม่เห็นซ่ามาว้า
โอ้โหสุดยอดจริงๆว้าวว้าวว้าวโอ้ยเป็นวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะครับเราได้แขกรับเชิญพิเศษครูซ่าหมาว้อคิวไม่ใช่ง่ายเลยนะ ครูซ่าไม่ว่างเลยติดต่อไปตั้งหลายหลายเดือนแล้วเนี่ย แล้วว่างเอาวันนี้วันเดียวนะครับผมนะครับครูซ่าครับเดี๋ยว
โอ้โหนี่เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยของชอบนะเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวกินเลยดีกว่า
ครับผม ครับผม
ผม
ครับผม โอเค นะครับ
เนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ เป็ดพะโล้
ครับ ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวลองชิมเลย เตรียมมาให้แล้วนะ
เมนูที่สั่งนะครับวันนี้ครูครับดูแต่ละอย่าง
มีอะไรบ้างเนี่ยไข่เจียวกุนเชียงแล้วนี่อะไรเนี่ย
ไข่เจียวครับ ชีสบอล
พริกบอลครับ
ครับผม
อ๋อ
ครับสวัสดีครับเฮียครับวันนี้นี่ที่สำคัญ
สวัสดีครับเจ้าของร้านเหรอ
วันนี้เจ้าของร้านอยู่ด้วยเฮีย
ครับ
อ๋อ
ตุ้ม เขาบอกว่าหนึ่งในร้านที่เฮียจะอยู่เพราะว่าเฮียไม่ว่างเลยเฮียมีหลายสาขามากมากจริงๆนะครับ
นะ
ครับสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ต้องลองชิมนะต้องลองชิม
โอ้โหวันนี้ผมโชคดีมากเป็นโอกาสดีที่รายการมาเจอเฮียเลยนะจริงๆแล้วเราตั้งใจมาเซอร์ไพรส์
ครับ
<laughs> เซอร์ไพรส์
ยินดีครับยินดีครับครับ
นะครับผม มาความอร่อยมาผมกินมา ที่นี่นะผมมาทุกครั้ง3 ครั้งที่ผมมากินทุกครั้ง
ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์เลยใช่ไหมครับ
พูดอย่างเดียวไม่ได้ชิมเลย
ชิมเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทุกอย่างต้องลองครับทุกอย่างต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
อ่า
ครับ
ต้องลอง
ฮะใช่ใช่
นี่อะไรครับเนี่ย
ชิมชิมเลย
นี่เป็ดพะโล้ครับ
เป็ดพะโล้
ครับ
ครับ นี่
อันนี้ยำกุ้งสดครับ อันนี้นักเก็ตไก่
ครับ
อ๋อ
อันนี้ หมูป่าผัดเผ็ดครับ
โอเคผักบุ้งปกติแล้วก็ไข่เจียวกุนเชียง
ครับว้าว ทุกอย่างอยู่
ครับ
ทุกอย่างราคาเท่าไหร่ครับเฮียเนี่ย
20 บาทครับทุก
20
20 บาท
เมนู 20 บาทใช่ครับทุกเมนู
บาทเอง นะ
20 บาท
อ๋อนี่ไง
20 บาท
confirm
นี่ไงข้าวต้มเรียบด่วน20 บาท
นี่ไงนี่ไงมาดู
จะเป็นต้มยำก็20ครับทุกอย่าง20
ทะเลซีฟู้ด
โอ้
บาทหมดครับ
โอเคข้าวต้มเรียบด่วน 20
ลองกินเลย
ครับ
ครับผม
คนจีนต้องกินตะเกียบ
ครับผม
ต้มยำกุ้งที่ร้านก็ยัง20 บาทนะ
อ่าฮะโอ้โห เป็นไงครับรสชาติ เด็ดเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีคนมา confirm ความอร่อยแล้วผมมาคนเดียว หลายๆท่านบอก แกล้งพูดหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่ ผมก็มีคนมา confirm ความอร่อยแล้วจริงๆผมบอกได้คำเดียว
ผมสั่งชุดจีน